สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่วันนี้ก็อ่ามีกระเป๋ามารีวิวนะคะ นอกสถานที่นะคะ หลังจากที่เราชมคลิปรีวิวที่ห้องนอนกันบ่อยมากนะคะ เราก็ไม่เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนำกระเป๋า Louis Vuitton มารีวิว ซึ่งโดยปกติอะทุกท่านอาจจะเห็นว่าเราอะกระเป๋าเอ่อมักจะรีวิวกระเป๋า Chanel Dior หรือว่า Gucci นะคะ ก็ต้องบอกค่ะว่าส่วนหนึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบใช้กระเป๋า Louis Vuitton เท่าไหร่นัก แต่โดยส่วนตัวเนี่ยเวลาที่ใครมาถามหรือว่าขอคำแนะนำว่าเอ่อจะใช้แบรนด์เนมใบแรกจะใช้กระเป๋ายี่ห้ออะไรดีดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะ เอ่อนี่อ่าเขาเรียกอะไร แนะนำเขานะคะว่าให้ใช้ Louis Vuitton ดีกว่านะคะ แต่เป็นเรื่องจริงนะคะไม่ใช่ว่าเออตัวเองไม่ใช้แต่ไปแนะนำคนอื่นนะคะสำหรับใบแรกควรจะมีก็คือควรมี Louis Vuitton ค่ะ แล้วโดยส่วนตัวก็ผ่านการใช้ Louis Vuitton มาหลายใบแล้วนะคะ แล้วก็พออ่าพูดถึงเนี่ยการใช้ Louis Vuitton มาหลายใบเราก็จะรู้คือใช้หลาย ๆ แบรนด์ด้วยอะค่ะ เราก็จะรู้สไตล์ของเราเองอะค่ะว่าเราอะเหมาะกับแบรนด์ไหนมากที่สุดนะคะ แต่ถ้าเริ่มต้นเนี่ยก็ยังยังแนะนำอยู่ค่ะว่าควรจะเป็น Louis Vuitton นะคะสำหรับกระเป๋าที่เรานำมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือ กระเป๋าที่อยู่ตรงหน้านะคะ กระเป๋า Louis Vuitton เอ่อ Monogram Reverse นะคะ รุ่น Cannes ค่ะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่ใช้มา สอง ปีแล้วนะคะ ออกครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด นะคะ แล้วก็ ที่เพิ่งมีโอกาสมารีวิว เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเลยค่ะ จริงๆแล้วลาย Monogram Reverse เนี่ยก็คือเดี๋ยวแนะนำก่อนว่าลายอย่างเงี้ยที่เราคุ้นตากันก็คือลาย Monogram นะคะ ส่วนอ่าลาย Monogram ที่มันเป็นสีคาราเมลอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมันผสมผสานกันเลยกลายเป็น Monogram Reverse นะคะ ซึ่งลาย Monogram Reverse เนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วค่ะ โดยครั้งแรกที่มันมีออกมาเนี่ยก็ถูกใจมากนะคะ เราใช้อ่ากระเป๋า Louis Vuitton Monogram Reverse ในปี ที่ครั้งแรกเนี่ยก็คือเป็นรุ่น Palm Springs นะคะ ที่มันเป็น backpack นะคะ แล้วก็ได้ขายไปแล้วนะคะ เพราะว่าพอเป็นเป้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มีหลายใบแล้วนะคะ ก็เก็บใบที่ชอบไว้จริงๆนะคะสำหรับใบนี้คิดว่าจะไม่ขายเพราะว่าชอบมากเช่นเดียวกันค่ะ มันเหมือนกับว่าเราตามของที่เราเคยรักในอดีตนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอยู่ในเป็นวัยรุ่นในช่วงยุค เก้าสิบ ก็จะจำได้นะคะ เป็นมาเด็ก สาวๆมหาลัยที่เรียนมหาลัยเราก็ต้องใช้กระเป๋า Louis Vuitton ลายอีปีนะคะ ก็จะมีกระเป๋าทรงนี้อยู่ด้วยนะคะ ที่เป็นทรงถังนะคะ ซึ่งในยุค เก้าสิบ ก็อยู่ในช่วง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จนถึง ไม่เกินปี สองพัน นะคะ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ก็จะมี Louis Vuitton ที่เป็นลายไม้เนี่ยให้เราเห็นกันนะคะ ในอดีต แต่ว่าปัจจุบันเราก็ยังยังเห็นมีคนขายมือสองแล้วก็ยังเป็นสภาพดีๆอยู่นะคะแล้วก็ราคาปัจจุบันก็ค่อนข้างสูงมากขึ้นด้วย เพราะว่าพอปี สองพันสิบแปด เขาผลิตรุ่นใหม่มาก็ทำให้ราคาของในอดีตอ่ะมันพุ่งสูงขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้พอ สิบแปด ปีถัดมาก็คือใบนี้เขาผลิตออกมาเนี่ยเราก็ จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไงในรุ่นเก่าและรุ่นใหม่นะคะซึ่งเราไม่มีรุ่นเก่าให้เปรียบเทียบนะคะแต่เล่าให้ฟังได้เพราะว่าเคยใช้มาก่อนนะคะคือถ้าพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยก็คือว่ารุ่นเก่าอ่ะมันจะมีความใหญ่กว่ารุ่นใหม่นะคะรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีขนาดที่แนวสูงก็สิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วก็ความความเนื่องจากเขาเป็นวงกลมนะคะก็คือความกว้างเนี่ยก็คือสิบห้าเซนติเมตรฐานก็สิบห้าเซนติเมตรนะคะแล้วก็ความแตกต่างก็คือเรื่องของสายสะพายยาวในรุ่นเก่าเนี่ยไม่มีสายสะพายยาวนะคะเขาก็จะมีให้ในรุ่นใหม่แล้วก็จะมีห่วงสำหรับคล้องสายสะพายยาวแบบนี้ด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะในรุ่นในรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นใหม่เลยก็คือจะมีการตัดด้านหลังนะคะซึ่งเหมาะกับการที่มีสายสะพายยาวมากนะคะเพราะเวลา cross body เนี่ยมันทำให้ด้านหลังที่มันเป็นแบนเนี่ยมันมันแนบกับตัวนะคะคือกระเป๋ามันกลมมากมันก็จะแบบไม่กลิ้งไปกลิ้งมาอย่างเงี้ยนะคะส่วน เอกลักษณ์ภายในนะคะก็คือว่า ตำแหน่งตำแหน่งของ date code ภายในเนี่ยจะอยู่ด้านในของกระเป๋าแต่สำหรับ รุ่นเก่านะคะแต่สำหรับรุ่นใหม่เนี่ยตำแหน่งของ date code จะอยู่ตรงนี้นะคะคนไม่ค่อยอ่าตามหา date code กันไม่ค่อยเจอนะคะก็เลยต้องบอกว่าตำแหน่งของ date code จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ ความแตกต่างอีกข้อนึงความแตกต่างอีกข้อนึงเป็นข้อที่แบบว่า อืม คือจะบอกอย่างนี้ค่ะกระเป๋า Louis Vuitton รุ่นใหม่ๆหลายๆท่านรู้แล้วนะคะคือจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างเหม็นขึ้นนะคะ คือเหมือนกับว่า เอ่อวัตถุดิบวัสดุในกระเป๋า Louis Vuitton รุ่นใหม่ๆที่ผลิตออกมาเนี่ยมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยทนทานเท่ากับรุ่นเก่าๆเนาะไม่ว่าเราจะเจอปัญหาเกี่ยวกับการลอกของลาย monogram หรือว่าเอ่อ ยาแนวชำรุดหรือว่าเรื่องของกลิ่นเช่นเดียวกันนะคะคือเราก็จะรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นกับรุ่นใหม่ในขณะที่รุ่นเก่าเนี่ยค่อนข้างคงทนแล้วก็เก็บไว้ได้ยาวนานมากนะคะ อ่ะทีนี้เราพูดถึงเรื่องเอกลักษณ์ต่างๆแล้วนะคะเรื่องของราคาค่ะในรุ่นเก่านะคะพูดถึงรุ่นเก่าก่อนในรุ่นเก่าเนี่ยตอนนี้จริงๆเนี่ยช่วงก่อนที่รุ่นใหม่จะผลิตออกมาเนี่ยรุ่นเก่าอะราคาไม่ถึงหมื่นเลยราคาอยู่ที่ หกพัน ถึง แปดพัน บาทเท่านั้นนะคะแต่พอเมื่อสองปีที่แล้วที่รุ่นใหม่มันผลิตออกมาเนี่ยทำให้ราคาของกระเป๋ารุ่นเก่าเนี่ยมันก็พุ่งสูงขึ้นโดยที่ ราคาก็ถูกกำหนดเป็นสีค่ะอย่างเช่นสีน้ำเงินหายากสุดก็จะราคาแบบว่า สามหมื่น สองสามหมื่นเลยนะคะรวมทั้งสีเหลืองนะคะก็คือ สองหมื่น ต้นๆแล้วก็สีแดงนะคะก็อยู่ที่หมื่นปลายๆแล้วก็สีดำอยู่ที่หมื่นกลางๆนะคะก็จะเป็นแบบราคาอยู่ประมาณเท่านี้นะคะแต่ถ้าสำหรับรุ่นใหม่นะคะราคาตามช็อปของ Louis Vuitton อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะเอ่อตอนนี้นะคะก็สามารถซื้อกระเป๋าหลุยได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่ามีการขายออนไลน์ด้วยนะคะหรือถ้าจะซื้อใน ไอ จี นะคะก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าถ้าราคาแตกต่างกันไม่มากก็แนะนำให้ซื้อช็อปนะคะเพราะก็จะได้มีบริการหลังการขายหรือว่ามีที่ปรึกษาคือถ้าอยากได้กระเป๋าหลุยรุ่นอื่นๆก็ยังสามารถคุยกับพนักงานที่เคยขายกระเป๋าให้กับเราได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะที่ติดตามชมกันครั้งต่อไปนะคะถ้าโอกาสได้ไปเที่ยวถือกระเป๋าเราก็จะนำกระเป๋ามารีวิวอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ